เลยอยาก อยากลองดูนะจะออกไม่ออกคือไม่รู้แต่ว่า ถ้าสแกนตัวเลขมันมาตรงปั๊บเรารับรับทะแยงมันจะออกเลยอ่ะเคยเจออ่ะ แต่เข้ามุมถ้าเข้ามุมก็ยิ่งแม่นถ้าเข้ามุมยิ่งแม่นนี่เข้าเข้ากลางมันเป็นตัวตัวฉากลงมาลูกดิ่งลงมา ทีนี้เลขจะไปรับคือมีแค่สองตัวคือสี่เก้ากับแปดเก้าชัดๆนะ ชัดๆนะนี่คือชัดมาก ก็ต้องลองดูอีกวิธีหนึ่ง คือวิธีการหานะมันมีหลายรูปแบบมาก คือโม้ได้ทั้งวันนะ <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้เนาะอันนี้ แบบ แบบที่มันมีมีหลายวิธีนะครับเดี๋ยวจะให้ดู อ่า
อืมอ๋อ
สังเกตนะดูรางวัลที่หนึ่งมันออกสามแปดสี่
ครับ
สามเก้าห้าคือนี่คือหกตัว นี่ที่มันออกมาเราก็จะไปดูตัวซ่อนเขา สามแปดสี่ สามเก้าห้ามาทางตรงเห็นไหม สี่ตัวของรางวัลที่หนึ่งคือมาตรงปั๊บ เทคนิคง่ายๆ เทคนิคง่ายๆคือ นะครับตัดทะแยงเขาเรียกว่าตัดทะแยงตัวเลขไปเลย นี่ สามเก้าห้าสามแปดสี่สามเก้าห้าปั๊บ ตัวที่จะออกเราตัดทะแยงแบบมุมมองง่ายๆคือแปดเก้ากับสี่เก้า ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์นะครับ ตัดทะแยงเอาคือ สามเก้าห้าตั้งตรงปั๊บตัวต่อไปคือสี่เก้ากับแปดเก้าคือตัวจ่อ เนี่ยจะมีไฮไลท์พิเศษให้ดูนะครับสำหรับคนที่ติดตาม อันนี้ถือว่าเป็นช็อตเด็ดนิดหน่อย คือมุมนี้ถูกก็ได้นะผมไม่ใช่ว่ามันจะถูกนะ คือ คืออาจ ไหนล่ะข้อมูลคือคืองวดนี้เราก็เผาอยู่แล้วเราบอกว่า เราก็อาจจะไม่ถูกเพราะเราคือเรามาเชื่ออยู่อย่างว่าหวยมันอาจจะไม่ ไม่แม่นตลอดอ่ะคืออันนี้เป็นการเดาสุ่มทีนี้ผมก็
แต่ก็ไม่ทิ้งไงก็
แต่ก็ไม่ทิ้งคือพยายาม
สวยๆค่ะซื้อ
ยัง
เจาะ
เลยค่ะซื้อเลยค่ะ
พยายามเจาะแล้วหามาให้
ต่อ
เออคือเบื้องต้นกรอบกรอบที่ผมชอบคือกรอบแรกกรอบนี้
เหมือนเดิม คือไม่เน้นอ่ะ
กรอบแรกนั่นนี่คือกรอบแรก
อืม
ถ้าหวยลงล่างคือกรอบนี้ นะครับแต่ถ้าขึ้นบนคือกรอบนี้ ก็สองกรอบนี้คือเน้นตัวนี้ผมจะชอบ แปด หลักสิบอาจจะออกแปดสองก็ได้ แปดศูนย์หรือแปดเก้าก็ได้อยู่ประมาณนี้เบื้องต้นถ้าใครชอบเก้าก็โยงได้เอา
ครับ
ก็แล้วถ้าใครชอบหนึ่งก็ ถ้าหลุดกรอบก็มีหนึ่งหนึ่งมาแซงมันอยู่กันในแปลปกแต่เราเราไม่จัดไว้ในกรอบ คือถ้าออกเบิ้ลก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะเห็นเสาไอ้เสา สะพานชมกวางอ่ะใช่มันจะ
มาคู่มันมาเป็นคู่
มีผมก็กลัวเบิ้ล
สอง
และกรอบสุดท้ายจะมีอยู่สามกรอบ คือที่มาที่ไปก็วิธีหาของผมนะครับ ก็จะมีช็อตเด็ดอีกช็อตหนึ่งก็ ก็มีอยู่แต่เดี๋ยวมันก็ก็อยู่ประมาณนี้ละ หนึ่งคือกรอบแรกผมก็จะน่าจะจับเป็นตัวให้เห็นเลยละจ้ะ คือผมจะชอบแปดกับเก้าปกติชอบแปดกับเก้ากรอบแรกคือแปดกับเก้าแล้วก็ แปดน่าจะตามผมคาดเดาว่าแปดน่าจะอยู่หลักสิบ แต่ตัวอื่นหลักอื่นผมก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอกแต่ผมก็ชอบตัวประมาณนี้ แต่นี่คือกรอบสุดท้ายเป็นกรอบมวยรองอะมวยรอง เมืองรองมวยรอง <laughs> เมืองมวยรองเมืองรองก็อันนี้เป็นกรอบกันกรอบสุดท้าย และที่มาที่ไปก็ต้องอยู่ในในในแปลปกหมด คือแต่ละกรอบคือมีข้อมูลอยู่ในแปลปกหมด ก็ก็นับจะประมาณนี้เนาะเราแจงอันนี้เบอร์ส่วนตัวที่เกี่ยว พันที่มันเกี่ยวกับผมนะก็คือเลขบ้านเลขที่ อันนี้อะไรนะเพราะเบอร์โทร ใหม่กับ กับพศเกิด มีสี่ขาเบื้องต้นก็หินห้าหินหกค่อยว่ามาแทรกแล้วแต่อันนั้น คือเบื้องต้นก็น่าจะประมาณนี้เนาะ หาช็อตเด็ดอีกช็อตหนึ่งนะเดี๋ยวให้ นำเสนอให้ไปตัดต่อเอาอีก นะครับ กี่ใบจ้าเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวสองห้าหกสองรู้รู้สึกว่าจะปิดจะอั้นแล้วละจ้ะสองห้าหกสองน่าจะดังอ่ะ
มันจะเป็นเลขชุด โอเค
จ้ะ
หกศูนย์สาม
สี่ร้อยเศร้า สี่ร้อยเศร้า
สี่ร้อยสาว ก่อน
ถูกต้อง ผมจะจัดให้อะไรประมาณนี้ก็อาจจะไม่แม่นนะบอกเฉยๆนะครับบอกเฉยๆแต่ว่าน่าจะอั้นแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะจัดให้ อันแล้ว
จ้าเลขบ้านนอกออกที่นอก
ถ้าชอบก็จัดหนักนะครับ
เพราะคนจะซื้อมากเพราะว่า ไปโยงใส่กับกวางสองตัวแล้ว
สองสี่
กวางสี่ขาสองตัวเก้าสี่สองถือถือว่าเป็นเลข
สวยมาก
เลขธรรมดาเลย
ถือว่า เลขแบบแปลพื้นๆน่ะ แปลปกพื้นๆน่ะ หินมาขัดหน่อยหินห้าหินหกห้าสี่สองก็ได้เก้าสี่สองก็ได้
แต่ผมผมผมชอบกวางกับก้อนหิน
ก้อนหินก็เด่น หินนี่ชัดเจนนะแต่ว่าเขาเขียนใน
ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม
มีแต่หกศูนย์สาม
น่า น่าจะไม่มีแล้วนะ
หกศูนย์สาม
ไม่มีแล้วจ้ะ
หกศูนย์สาม มีแต่หกศูนย์สาม
ก็ ผมแจ้งให้ชัดหรือเปล่าตอนนี้เอา
ถ้า แล้วจะชอบกรอบไหน
ก็แล้วแต่ชอบนะครับคืออันนี้คือเป็นเลขที่ถอดเป็นเข้าๆให้ดู
อืม ใช่ครับ
นอกนั้นก็ต้องไปดูคลิปแล้วศึกษาเอาบ้าง คือเราเลขเรามันเป็นแนวทางเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้อาจจะสามกรอบสามมวยรองแต่ว่ากรอบศูนย์ผมไม่ได้ทำ
แต่เขียนไว้
ครับ
แต่เขียนไว้ให้ดูเฉยๆเพราะมันเป็นทางทั้งหมด
ครับ
คือถามว่าจะถูกหรือไม่ถูกเราไม่รู้
ไม่รู้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับเราเป็นแค่แนวทาง
เพราะ เพราะเราก็เป็นจอมโม
ขี้โม้ครับ
ชอบโมอยู่ประจำ
อ่า คือบอกว่าเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ถามว่าถูกแม่นหรือไม่แม่นคือเราไม่รู้คือเราโม้ฝอยอยู่นั่นแหละประมาณนั้น
อืม ใช่ครับ
เลขบ้านนอก
โม้ เลขบ้านนอกบอกด้วยใจ
เลขมันนอกหวยห้าบาทสิบบาท
เออ บอกด้วยใจ
นะครับ
นะ
บอกด้วยใจถ้าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งก็ซื้อลอตเตอรี่
คือ เวลาจะขึ้นเหมือนคล้ายๆเราได้เปรียบตรงไหนเราก็ค่อยสู้ ค่อยเดินหน้าแล้วกัน
นะครับก็อันนี้คือคือคือแปลปก
ครับ
สลากรัฐบาล
ครับ
อันนี้ผมจะแจงตัวเลขเป็นตัวอย่างนะแล้วก็บวกกับกรอบนิดๆหน่อยๆไปใช่ไหมบวกกับกรอบแล้วก็อันนี้คือผมแจงไปนอกนั้นแล้วแต่ใครชอบแจงไปเองได้
คือ มาก
แต่ทีนี้ก็มีอีกช็อตหนึ่งคือเกี่ยวกับพันกับผมเนาะเอาไล่ไล่ไล่อันนี้เกี่ยวกับพันกับผมไม่เกี่ยวกับหวยนะหรือแต่ใครจะชอบก็อีกเรื่องหนึ่ง
ที่ฝันเกี่ยวอ่ะ
อันนี้คุณจะฝันเกี่ยวผมเยอะเลยก็
อืม ก็เลยแจงตัวเลขให้ดู
เกี่ยวกับผมมีอะไรมั่งก็บ้านเลขที่ห้าสามห้าสี่เกิดไอ้เบอร์โทรท้ายเบอร์ใหม่นี่คือสองห้าศูนย์หกแล้วก็อายุห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า
ครับ
ทะเบียนรถคันใหม่คือสามหกเจ็ดศูนย์คันเก่าห้าหกศูนย์สองมอไซค์ก็จะหนึ่งศูนย์สามเก้า สี่สามสองแล้วก็หกสามหกนะครับเกี่ยวพันกับตัวเลขที่อยู่ในบ้านนะ
บอกว่าเราคือแนวทางนะครับ
คืออันนี้เป็นตัวเลขที่อยู่ใกล้อยู่บ้านไม่ใช่บอกว่าให้นะใกล้เลขใกล้ตัวเฉยๆ
เลขใกล้ตัว เลขที่ใกล้ตัว
แต่ที่ผมแจงมาก็จากกรอบก็อยู่ประมาณนี้
อืม
นะครับเลยอยากอยากลองดูนะจะออกไม่ออกคือไม่รู้แต่ว่าถ้าสแกนตัวเลขมันมาตรงปั๊บรับรับทะแยงมันจะออกเลยอ่ะเคยเจออ่ะแต่เข้ามุมถ้าเข้ามุมก็ยิ่งแม่นถ้าเข้ามุมยิ่งแม่นนี่เข้าเข้ากลางมันเป็นตัวตัวฉากลงมาลูกดิ่งลงมาทีนี้เลขจะไปรับคือมีแค่สองตัวคือสี่เก้ากับแปดเก้าชัดๆนะชัดๆนะนี่คือชัดมากก็ต้องลองดูอีกวิธีหนึ่งคือวิธีการหานะมันมีหลายรูปแบบมากคือโม้ได้ทั้งวันน่ะ <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้เนาะแบบที่มันมีมีหลายวิธีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอ่า
อ๋อ
สังเกตนะดูรางวัลที่หนึ่งมันออกสามแปดสี่สามเก้าห้าคือนี่คือหกตัวนี่ที่มันออกมาเราก็จะไปดูตัวซ่อนเขาสามแปดสี่สามเก้าห้ามาทางตรงเห็นไหมสี่ตัวของรางวัลที่หนึ่งคือมาตรงปั๊บเทคนิคง่ายๆเทคนิคง่ายๆคือนะครับตัดทะแยงเขาเรียกตัดทะแยงตัวเลขไปเลย นี่ สามเก้าห้าสามแปดสี่สามเก้าห้าปั๊บ ตัวที่จะออกเราตัดทะแยงแบบมุมมองง่ายๆคือแปดเก้ากับสี่เก้า ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์นะครับ ตัดทะแยงเอาคือ สามเก้าห้าตั้งตรงปั๊บตัวต่อไปคือสี่เก้ากับแปดเก้าคือตัวจ่อ นี่จะมีไฮไลท์พิเศษให้ดูนะครับสำหรับคนที่ติดตาม อันนี้ถือว่าเป็นช็อตเด็ดนิดหน่อย คือมุมนี้บางครั้งก็